มานั่งหลบมุม รับประทานข้าวอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มานั่งหลบมุมนะคะพี่น้อง โอ้ยมันเย็นอ่ะตอนนี้9 โมงกว่าแล้วนะ9 โมงกว่าแล้วอ่ะพี่น้อง ก็ยังหนาวอยู่เลยสุดยอดเลยวันนี้4 ตัวพี่น้องใส่เสื้อ4 ตัว <laughs> มาทานข้าวด้วยกันนะคะมารับประทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะพี่น้อง นี่ ผักกาดจอจ้าผักกาดจอ ผักกาดจอโดยที่ว่าไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะพี่น้อง ไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไรพี่น้อง กะปิปลาร้านะคะพี่น้องใส่อยู่ ถั่วเน่า นะใส่อยู่ ชวนรับทานนะจ๊ะพี่น้องผักกาดจอจ้า วันนี้มีกับข้าว2 อย่าง3 อย่าง อันนี้ก็คือแกงผักหวานป่าพี่น้อง ผักหวานจะมองไม่เห็นละ นะผักหวานจะมองไม่เห็นละ เห็นแต่วุ้นเส้นอ่ะเนาะวุ้นเส้นจะเยอะกว่า ก็จะใส่ปลาเขาเรียกอะไรปลาจี้โกหรือปลาช่อนทะเลอ่ะพี่น้อง ต้องจะใส่อย่างนี้เลย จะใส่อย่างนี้เลยไม่ตัดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันเละ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือแกงวุ้นเส้นเมืองนะใช่พี่น้องเนี่ย แกงวุ้นเส้นเขาเรียกว่า มันแกงผักหวานอะผักหวานมันเยอะใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็เหลือนิดเดียวอะมองไม่เห็นแล้วแทบมองไม่เห็นนะ นี่เขาถึงเรียกว่าแกงผักหวาน ใส่วุ้นเส้นพี่น้อง ก็จะเห็นแต่วุ้นเส้นผักหวานจะไม่ค่อยเห็นเห็นไหมจะไม่ค่อยเห็น ชวนรับทานนะจ๊ะรับทานอาหารเช้านะจ๊ะ วันนี้มีไข่คั่วด้วยพี่น้อง ไข่คั่ว อันนี้คือไข่คั่วนะ ก็ว่าจะไม่ใส่น้ำมันก็ใส่ไปนิดนึงอ่ะแล้วก็คั่วเอานะ ของแอม มันมีไข่คั่วด้วย นะ ชวนเพื่อนๆรับทานข้าวเช้ากันนะจ๊ะ อันนี้ขาดไม่ได้เนาะมีน้ำมีผักกาดจอต้องมีพริกคั่วเนี่ยไม่เยอะนะเมื่อวานก็กินเผ็ดนะเมื่อวานก็กินน้ำพริกน้ำปูไป มันเผ็ด แสบท้องอ่ะแต่มันก็อร่อยนะเมื่อวานก็อร่อย นะอันนี้ก็เลย ไปจี่พริกมา4 เม็ดก็พอ4 เม็ดก็สุดยอดแล้วล่ะ นี่อันนี้ให้ดูนี่อีกอย่างเนี่ย ของแปลกเขาอะแต่มันอร่อยมากเลยอะมันกรอบแล้วหวานมากอะพี่น้องลูกไม่สวยเลยอะ เห็นไหมเขาเรียกว่าของแปลกไม่สวยเลยนะ ไม่สวยเลยหาความสวยไม่เจอเลยแต่มันโคตรโคตรอร่อยเลยอะ เห็นไหม เราเห็นป่ะ มันไม่สวยอะน้องเขาไม่สวยนะพูดไม่เพราะมัน <laughs> น้องเขาไม่สวยเลยแต่ว่าโอ้โหสุดยอดเลยอะ อร่อยมากๆเลยเนี่ย พุทรานมจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรับทานข้าวเสร็จแล้วก่อน เดี๋ยวมาวันนี้หลบมุมกินข้าวพี่น้อง ก็จะลกลุงลังหน่อยพี่น้อง ตรงเนี้ย จะลกลุงลังหน่อยฮะ มาทานข้าวด้วยกัน อ่ะรับทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะอ่ะนั่งยังไงอ่ะเดี๋ยวให้เห็นอ่ะ ต้องก่อนขั้นแรกต้องผักกาดจอก่อนพี่น้อง เนี่ยสุดยอดเลย ผักกาดจอก่อนผักกาดจอก่อน กินเองทานเองพี่น้องทำเอง เปรี้ยวสะใจอ่ะ <laughs> เปรี้ยวสะใจ อร่อยพี่น้อง นี่นะ พริกจะไม่กรอบอะมันเย็นอะ พริกเผ็ด ลำตะแต๊เลยลำตะแต๊ จะทานให้ดูหมดไหมเนี่ย ใช้เวลานานนะ กินผักแกงกับผักหวานก็แล้วกันนะ ผักหวานพี่น้องเอาผักหวานลงก็แล้วกัน แกงผักหวาน ตบมุมกินข้าวพี่น้อง ก็หอมปลาเนี่ยพี่น้อง หอมปลา หาผักหวานไม่ค่อยเจออะ ฮะหาผักหวานไม่ค่อยเจออะ กินอย่างนี้เซยอย่างนี้นะ ทำเองกินเองพี่น้องสบายใจ ทำเองกินเองสบายใจพี่น้องฮะ อร่อย เพื่อนๆก็ไปทำทานได้นะพี่น้องนะ พริกแกงก็มี พริกแห้งกะปิถั่วเน่าปลาร้าพี่น้อง ทางเหนือนี่ขาดไม่ได้คือกะปิปลาร้าถั่วเน่าเนี่ย เอาไปโขลกๆรวมกันพริกแห้งหัวหอมขาวหอมแดง ตะไคร้นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะตะไคร้อะป้าโมก็ใส่นิดเดียว อร่อยแกงไงเอาไปแกงแล้วไปตั้งน้ำตั้งปลาเค็มเอาปลาเค็มไปแช่น้ำก่อน แช่ให้คิดมันนิ่มแล้วก็เอาไปตั้งไฟ ตั้งเสร็จแล้วก็เอาพริกแกงใส่ ให้เดือดปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้วเอาวุ้นเส้นเอาผักหวานใส่เท่านี้ก็ได้แล้ว มาถึงเวลา ไข่คั่ว ไข่คั่วพี่น้อง มันจะแห้งๆนะมันนะ จะไม่เห็นมันเลย เราเรียกว่าไข่คั่วนะ เดี๋ยวกินตุ๋นก็เบื่อนะ กินตุ๋นถ้าเกิดเราตุ๋นนะคือว่ามันจะไม่เข้ากับพวกเนี้ย มันจะไม่คือกัน <laughs> เข้าใจไหมเนี่ยไม่คือกันอ่ะ มันจะไม่คือกัน โอเคไหม เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะนานไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะเอาอีกแล้ว ยายนี้ยายโมกโมกนี่กินอะไรอะนานจังเลย โอเคนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายเลย